มาดูข้อที่ 9 กันนะจ๊ะ โจทย์ถามว่ากำหนดให้ A B 5 4 เป็นจำนวน 4 หลักที่คูณด้วย 4 ค่ะ แล้วได้ผลลัพธ์เป็นจำนวน 5 หลัก 1 D B A 2 ดังรูปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ A B 5 4 คูณ 4 ค่ะ ได้คำตอบมาเป็น 2 A B D 1 ค่ะ อันนี้คือคำตอบค่ะ ถ้าเขาบอกว่าถ้า A B C D เป็นเลขโดดใดๆ จากข้อมูลดังกล่าวหาค่าให้เราหาค่าอีกทีนึงนะ เป็น C ลบ D หาร A คูณด้วย B นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราต้องหาตัวแปรจากตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะ 4 คูณอะไรเอ่ย ดูดีๆนะ 4 คูณอะไรเอ่ย ลงท้ายด้วย 2 จะเป็น 4 32 ก็ได้ ถูกไหม หรือ 4 8 32 ก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่า เวลาหนูทำไปแล้วเนี่ย ค่า A ค่า B กับ B เนี่ยมันต้องเป็นเลขเดียวกัน A กับ A ตรงเนี้ยมันต้องเป็นเลขเดียวกันนะจ๊ะ อ่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะครูเอาเป็น 4 คูณ 8 ละกันนะคะ 4 คูณ 8 นะ 4 8 32 ใส่ 2 ทด 3 ทันนะ 4 5 20 บวกอีก 3 เป็น 23 ดังนั้น A คูเป็น 3 นะ 23 ใส่ 3 ทด 2 แบบนี้ค่ะทันนะ ต่อไปค่ะ 4 2 8 เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ 4 5 20 บวก 3 23 ใส่ 3 ทด 2 ก่อนนี่ ใช่ไหม ต่อไป 4 2 8 นะคะ จะเป็น 2 ไปได้ เพราะว่าแป๊บนึงนะ เพราะว่าตรงนี้ครูทด 2 นี่ถูกไหม เอาใหม่ 4 คูณอะไรลงท้ายด้วยเลขเดียวกัน 4 คูณอะไรเอ่ย และลงท้าย และบวก 2 สิ บวก 2 ในเลขเดียวกัน 4 เลยเอ่ย 4 6ไหม เอาใหม่อีกรอบนึงนะ อีกรอบนึงนะ 4 8 3 2 ใส่2ทด3 4 5 20ใช่ไหมคะ บวกอีก3 23คูณใส่3ทด2ต้องทดนะนี่คือทด ไม่ใช่เลขของมัน ดังนั้น4คูณอะไรเนี่ยแล้วบวกอีก2เนี่ยได้เลขเดียวกับ b เลย4 6ไหม4 6 b เป็น6นะ เขียนที่ก่อนก็ได้เดี๋ยวลืมว่า ถ้าเรา c เป็น8 a เท่ากับ3 b เท่ากับ6อ่ะลองดู4 6 24 24และ25 26ใช่ไหม เห็นไหมตรงนี้ก็เป็น6เท่ากันเห็นไหมมันต้องเท่ากันอะ ถึงจะถูกต้องอะนะคะ เป็น26ใส่6ทด2และ a เราคืออะไรเรารู้อยู่แล้ว a คือ3ต้องใช้อันเดิมต้องใช้อันเดิม4 32บวกอีก2เป็น14ดังนั้น d ของเราก็คือ4นี่ไงแต่ข้างหน้าเป็นเลข1นะคะดังนั้น d ของเราก็คือ4แบบเนี้ย แล้วบอกว่าถ้า a b และถ้า a b c และ d เป็นเลขโดดใดๆจากข้อมูลดังกล่าวจงหาดังต่อไปนี้ นะ ก็จะมี c ลบ d หาร a คูณ b ใช่ไหม ก็เท่ากับ c เราคือเท่าไหร่8นะ c เราคือ8ทั้งหมดนี้ ลบ d คือ4หารด้วย หารด้วย a หารด้วย a ตรงนี้ครูเขียนผิดนิดนึงนะ หารด้วย a a เราคือ3อ่ะ คูณ b คือ6แบบนี้ หรือ เราเขียนแบบนี้ก็ได้8ลบ4ส่วน3แบบนี้ เราทำหารอยู่แล้วไงในเรื่องของการดำเนินการเราต้องทำหารก่อน นะ แล้วค่อยมาในวงเล็บแล้วคูณ6แบบนี้อ่ะทำส่วนให้มันเท่ากันนะ น้องๆต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อน เวลาจะลบกันนะ อันนี้ส่วนเป็น1ค่ะ คูณ3ทั้งหมดข้างล่างนะ8 3 24และเป็น24ส่วน3ลบกับ4ส่วน3แล้วก็คูณด้วย6ได้เป็นอะไรคะ20ส่วน3ไหม คูณ6ตัดทอนกันได้ตัดเลยนะจ๊ะ3 1 3 3 2 6ดังนั้นข้อนี้ตอบ40นั่นเองตอบ40ค่ะ นะ โอเคนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าในโจทย์เนี่ยนะ เห็นไหมตรงเนี้ยเขาก็จะมีบอกเหมือนตัวช่วยเราแหละ B กับ B ตรงเนี้ยต้องเป็นเลขเดียวกันนะ A ตัว A ตรงเนี้ยต้องเป็นเลขเดียวกัน ถูกไหม นะคะแล้วจากนั้นก็มา บวกลบคูณหารนะคะ เรียงตามลำดับ การดำเนินการต้องทำคูณ ต้องทำหารก่อนถูกไหมจากนั้นก็ต้องดูวงเล็บด้วย แล้วค่อยมาคูณอีกทีหนึ่ง เรามาดูข้อที่ 10 กันค่ะ ข้อที่ 10 เนี้ย นะน้องๆต้องรู้ว่า เลขจำนวนเฉพาะอะค่ะนะคะ3ตัวที่มากที่สุดที่น้อยที่สุดมันคือเลขอะไร นะคะถ้าใครรู้เลยก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลยตอบได้ทันทีเลยถูกไหมนะ จำนวนเฉพาะ3หลักที่มีค่ามากที่สุดค่ะ มีค่าต่างจากแน่นอนค่ะคำว่าต่างจากคือแตกต่างกันนะเนาะคือเครื่องหมายลบ จำนวนเฉพาะ3หลักที่น้อยที่สุดคือค่าเท่าไหร่ ที่ครูบอกแล้วว่าบางทีเขาถามเนี้ย นะคะจำนวนเฉพาะ3หลักมากสุดคือเลขอะไรถ้าเราจำไป มันก็จะสะดวกรวดเร็วด้วยนะคะนะก็คือ997นั่นเองค่ะ ต่างจากคือเครื่องหมายลบ จำนวนเฉพาะ3หลักที่น้อยที่สุดต้องเป็น3หลักนะ100ไม่ใช่เพราะว่าแม่2แม่5หารได้ถูกไหมนะคะ101นะคะหรือ101นั่นเองเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะไม่มีแม่อะไรหารได้นอกจากตัวมันเองและก็แม่1นะ แล้วก็เลข1ต่างกันเท่าไหร่ก็มาลบกัน นะน้องๆก็ลบกันนั่นเอง คำตอบนะก็คือ896ค่ะ เสร็จแล้วข้อนี้ นะ จำนวนเฉพาะ3หลักที่มากที่สุดคือ997และน้อยที่สุดค่ะคือ101นั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นะคะเอาไว้ให้น้องๆไปฝึกฝนทำข้อสอบละกัน อาจจะเป็นระดับประถมก็ได้หรือน้องๆที่ต้องการเตรียมเข้าม.1 นะคะดีเลยอย่างเงี้ยดีเลยนะคะ โอเคค่ะแล้วเจอในคลิปถัดไปนะ